บนี่คือ คือริมเขื่อนเทศบาลเมืองสิงห์บุรีกั้นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ตอนนี้ก็มีรถไถมา เกรด ปรับภูมิทัศน์ บริเวณนี้นะครับ หน้าเขื่อนนี่นะครับ ไปถึงนู่นเลยครับ วิทยาลัยเทคนิคสิงห์บุรี ให้ดูสวยงามนะครับผม นี่นะครับ ตรงนี้ ขอทำความดีนะครับ ปรับดินให้ลงมาข้างๆเขื่อนนี้นะครับ ไถ ดินนะครับ ไปทางด้านทิศเหนือนะครับ ตรงไปนี่คือทิศเหนือนะครับ เนื่องจากว่าฝนตกแล้วก็ต้นไม้มันขึ้นนะครับ เลยต้องปรับใหม่นะครับผม ขอบคุณผู้สั่งการทำให้ภูมิทัศน์นี้สวยงามขึ้นนะครับ ขอบคุณมากนะครับทำปรับไปจนถึงโน่นเลยวิทยาลัยเทคนิคสิงห์บุรีภาคเหนือขึ้นไปนะครับผม นี่คือเขื่อน ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เจ้าพระยาแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ทางขวามือนะครับผม ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีนะครับ